สวัสดีครับคุณครูและเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้พวกผม3คนมาทำงาน ถ่ายคลิปเป็นสถานที่ที่มีชื่อว่า สระโกสินารายณ์เป็นสถานที่ที่โอ้ยอดฮิตสำหรับคนแถวนี้เหมือนกันในเขตแบบใกล้ๆลูกแกเนี่ย เป็นเขตที่อยู่ในบ้านโป่งเขตจะทำอากาศแล้วแหละแถวๆเนี้ยเป็นเขต
กำกึ่ง
ที่นี่เนี่ย เป็นสถานที่สำหรับทำบุญเลี้ยงปลาออกกำลังกายนี่ตอนเย็นเนี่ยตอนนี้คือเวลาตอนนี้ประมาณ 5 โมงเย็นแล้วเนี่ยตอนนี้คนเริ่มวิ่งมาออกกำลังกายแล้ว
ใช่
วันที่เรามาวันนี้เนี่ย มีกีฬามาราธอนพอดีมีวิ่งมาราธอนจัดงานเนี่ย
ใช่ครับ
เพลงตืดตืดตืดอยู่ข้างหลังนะครับ ถือว่ามาได้ทุกวันดีวุ่นวายนะเป็นวันที่วุ่นวาย
เล่าประวัติตั้งนี้หน่อยครับ
สระน้ำโกสินารายณ์เป็นโบราณสถานอายุราวพุทธศตวรรษที่ 16-17 ตั้งอยู่ฝั่งตะวันออกของแม่น้ำแม่กลองในบริเวณใกล้เคียงกับเมืองโบราณสระโกสินารายณ์ปรากฏหลักฐานว่าได้เริ่มมีมนุษย์อาศัยอยู่แล้วเมื่อประมาณ 3,000 ปีก่อน คุณเชื่อไหมว่าน้ำที่คุณเห็นเนี่ยกล้องแพนไปครับกล้องแพนไปครับ น้ำที่พวกคุณเห็นอยู่เนี่ยครับเป็นน้ำที่ แต่ก่อนเนี่ยเขาลือกันว่าเป็นน้ำที่ศักดิ์สิทธิ์ในตำนานเนี่ย
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ตำนานมากแต่ก่อนเนี่ยโอ้โห แต่ก่อนคุณเชื่อไหมว่า เขาเล่ากันมาว่ากวางเนี่ยกวางที่โดนนายพรานล่านะมีแผลเต็มตัวเลยโดนล่าลงไปแล้วก็ลงไปในน้ำขึ้นมาทีเฮ้ย
หาแพ้หาย
กวางหายทั้งตัวจระเข้แดกเออยอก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  กวางขึ้นมาไม่มีแผลเลย นายพรานตกใจดินายพรานตกใจเฮ้ย
คว้าปืนมายิงดอก
นี่ปืนเป็นธนูเป็นธนู
อ๋อ
กวางขึ้นมาไม่มีแผลเลยเฮ้ยหลังจากนั้นน่ะ ก็กลายเป็นตำนานเรื่อยมาเลย ตำนานมีเท่านี้เดี๋ยวผมจะพาพวกคุณเพื่อนๆไปดูว่าที่เนี่ยมันมีอะไรอีกมั้งนะครับ
ครับ
ไปครับ ตอนนี้เรามาอยู่ข้างไหนที่ไหนครับเพื่อนโต๊ด เอาเงียบให้กูพูดคนเดียวอีกแล้ว
ตอนแรกมึงพูดนี่
อ๋อผมพูดโอเค ที่เราอยู่ข้างหน้านะครับเป็นสถานที่ของ อุทยาน ของซาโกนะครับเป็นที่ที่สร้างได้สร้างใหม่มาสักพักแล้ว สักนานแล้วแหละ 6-7 ปีแล้วที่รวบรวมของที่มาจากข้างล่างที่ขุดขึ้นมาได้ข้างในก็จะมี รูปปั้นอะไรมากมายนะครับ หลายอย่างครับรู้ได้นั่นแหละ
เด็กแถวนี้จริงบอกว่าเนี่ย
เด็กแถวนี้ผมเป็นเด็กแถวนี้ จริงๆกูรู้แค่นี้นะ แหม แดดวันนี้ แรงจริงนะครับตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 4:20 แล้ว
ถ่ายเย็นไปอ่ะ
แดดยังจ้าอยู่ ไม่รู้ว่าร้อนเพราะแดดหรือว่าเวรกรรมนะเอาฮ่าฮ่าไปหนึ่งดอกมาที่เราจะไปที่ต่อไปไปทำบุญกันดีกว่าได้หายร้อนกันมั้งโอเคไหม
ไม่ใช่ว่าร้อนกว่าเดิมหรอ
นี่ก็เหงื่อเริ่มออกเรื่อยๆแล้วไปเราไปกันดีกว่า
ไป
<laughs> ร้อนมากครับ เอาจริงผมว่ามันแปลกไหมที่เราถ่ายกันเนี่ย
ไม่เตะได้ไงอ่ะ ไม่เตะ
นี่ ผมอยากรู้ว่าเขาให้ขึ้นมาหรือเปล่านะครับตอนนี้เราแอบขึ้นมากัน เรา
แอบอ่ะ
ใช่เราใช้คำว่าขึ้นมา
ไม่คนอื่นเขาขึ้นมาได้เราก็เลยขึ้นตาม
เราขึ้นไปทำบุญกัน
คนอื่นเขาอะไรขึ้นมาเหมือนกันอย่างเงี้ย
สวัสดีครับ เราได้อาหารปลามาแล้ว
เนี่ยที่
เราได้อาหารปลามาแล้วเพื่อนโต๊ดเราทำงานต่อดี ผมได้คุณพูดมั่งคุณให้ผมพูดไม่ได้ทั้งคลิปก็อยู่เนี่ยพูดได้แล้ว
นี่คือจุดเลี้ยงปลานะครับของสระโกสินารายณ์นะครับ ที่นี่เป็นจุดยอดนิยมเป็นจุดแลนด์มาร์คของ เฮ้ยเมื่อไหร่จะยุดหมุนอะเราเมื่อไหร่จะยุดหมุนอะ <coughs> คือเราหมุนเยอะคือตรงนี้เป็นจุดเลี้ยงปลาที่เป็นจุดยอดฮิตของสระโกสิและนารายณ์เลยนะครับเป็นจุดโอ้โหสวยมากแถวนี้
Signature ปลอมทั้ง
<laughs> ปลอมมากครับอุ้ยอร่อย กรุบกริบกรุบกริบ เฮ้ยเขาไม่ได้ถ่าย คนดูไม่เห็น
ฟรีนะ
คนดูไม่เห็นเราต้องกินอีกทีนึง
ไม่เอาไม่เห็นผ่านคนละทางอ่ะ
<laughs> เรา
ซับรุดมือเปล่ามาดูนะ
<laughs> 3 ชิ้นแล้วนะ <coughs> อร่อยบอกแล้วคนดูชอบ เรียกว่า สวยมากนะฮะแถวนี้เป็นจุดที่ถือว่าเป็นจุดที่ดีที่อีกที่หนึ่งเพราะเราจะเห็นทุกอย่างเลยเห็นตั้งแต่ หัวยันหางของคลองเลยเป็นจุดที่สวยมากฮะ <coughs> แล้วเราจุดตรงนั้นเราจะเห็น กังหันน้ำตามโครงการของร.9ด้วยนะครับ
เสียงรอเรือรอลิงฟังชัด
สวัสดีครับ คลิปตั้งแต่คลิปเปิดที่คุณนะ
ก็ดีเดียวกันนะ
ตั้ งแค่มีนี่มีอาหารมาแต่คนดูไม่รู้นะเพราะเราซ่อนไว้หลังกระเป๋า
คนนี้ไม่รู้ <laughs> เราซ่อนไว้
เราซ่อนไว้หลังกระเป๋าไม่เป็นไร
เขาไม่รู้เราถ่ายที่เดียวกันเวลาเดียว
ใช่ จบคลิปแล้วคุณได้ความรู้อะไรบ้างครับจากที่มานี้เนี่ยแบบโหผมว่าผมพาคุณไปดูเยอะมากเลยนะวันเนี้ย
ได้อะไรบ้างเหรอ ไม่
ไม่ได้
ได้เลย
ไม่ได้เลย
มาเดินเล่นชมวิวอากาศเพราะที่นี่เนี่ยสวยงามมาก
วัน สวยงามสวยงามอุ้ยแต่ได้บรรยากาศเยอะมากเฮ้ยแต่ตอนนั้นที่ผมก็พาพวกคุณมาถ่ายหนังที่นี่
วิวดีดี อืม อืมจ้ะ
ดีนะบรรยากาศก็ดีนะก็ถือว่ามาวันนี้ก็ได้ความรู้เยอะ
อือฮึ
โอ้ได้รู้ความรู้เกี่ยวกับประวัติได้ความรู้เกี่ยวกับอุทยานก็มี
อือฮึ
ได้ทำบุญด้วยมีมากทำมากมีน้อยทำน้อยเสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายใช่ไหมพวกผมชอบฟังบรรยากาศฝั่งนู้นมากเลยนะฝั่งนู้นจะถือเป็นบรรยากาศที่ดีนะคุณว่าไหม
ทำไปกับบ้านนะ อือฮึ ร่มรื่นต้นไม้เยอะ
ใช่ร่มรื่นมากร่มรื่นผมชอบมานอนแต่ก่อนผมชอบมานอน
นอนที่นี่เหรอ
นอนที่บ้านนี่แหละ และถ้าใครผ่านมาแถวเนี้ยอย่าลืมมาที่นี่ใช่ที่นี่ดีมาก
อย่าลืมแวะมา วิวดีจริงๆอยากให้มาลองกันนะครับ
ใช่ดีมากครับ ครับ บ๊ายบายครับเพื่อนๆ
จริงๆนี่มึงพูดอะไรไปคนเดียวก็ได้มึงค่อยสะกิดกูแล้วก็ทำไมกูไม่สนใจ อะไรก็ว่าไป
จริงกูเริ่มถ่ายไปแล้วด้วย
ถ่ายทำไมไม่ได้อัดเสียงที่อะไรเลย
เสียงอาจจะเข้าก็ได้ ทุกคนที่ดูคลิปนี้ครับดูไว้ครับไอ้พวกเหี้ยนี่มันใช้ผมมาถ่ายครับ
เงียบเงียบดีไอ้นโม
เรานั่งพูดอย่างนี้ไปเรื่อยๆก็ได้
ลบไปเลยไปคลิปนั้นน่ะ
มึงก็นั่งอธิบายไปดิว่าตรงนี้มีประวัติอะไร
ไม่เอาเลยหนึ่งที
ใช่เราพูดไปเลย